อืม คุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยมานั่งดื่มเครื่องดื่มบรรยากาศชิลๆสบายๆครับ พร้อมกับนำรถยนต์คู่ใจของผมเนี่ยมาดูแลกันด้วย ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้โอ้โหฝนตกทุกวันต้องดูแลกันเป็นพิเศษทีเดียวครับ ที่สำคัญนะฮะต้องเลือก car care ที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพ ให้บริการที่ดีแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มคนรักรถด้วย ผมมาอยู่ที่นี่ครับที่ร้าน BANGKOK GARAGE ครับ ตอนนี้มีนัดกับคุณต่อเจ้าของร้านนะครับ ที่จะมาแนะนำเทคนิคแล้วก็วิธีในการดูแลรถของคุณ ตอนนี้คุณต่อมาพอดีเลย สวัสดีครับคุณต่อครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับ คุณต่อเจ้าของ BANGKOK GARAGE แห่งนี้แต่ตอนนี้เราสองคนนั่งอยู่ในเขาเรียกว่าเป็น
ครับผม
coffee shop
ใช่ครับ
ซึ่งก็อยู่ใน BANGKOK GARAGE นี้เหมือนกัน
ส่วนรับรองของลูกค้าครับ
ผมอยากรู้ก่อนเลยนะว่า BANGKOK GARAGE นี้เริ่มต้นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง
โดยความคลุกคลีของผมอะครับ อยู่ในวงการรถยนต์มาประมาณ ยี่สิบ ปีครับ รถยนต์ luxury นะครับ
อืม อืม
คืออยากเป็นคนชอบรักรถ
อ๋อ
และอยากดูแลรถอยู่แล้วครับ ก็เลยเกิด BANGKOK GARAGE ขึ้นมาครับ
กี่ปีแล้วครับสำหรับ BANGKOK GARAGE นี้ที่เกิดขึ้นมา
บางกอกกาลาดเปิดตัวมาปีนี้เป็นปีที่สองครับ
ปีที่สองแล้ว
ครับผมสองปีเต็มครับ
คุณต่อครับตอนนี้แน่นอนนะฮะว่าทั้งผมเองแล้วก็หลาย ๆ คนที่รักรถเนี่ยต้องการดูแลรถเป็นพิเศษ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย
ครับผม
<laughs>
ก็จริงๆช่วงนี้คือช่วงหน้าฝนนะครับ
อืม
ก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยจริงๆพอฝนตกเนี่ยต้องรีบล้างรถครับ เพราะฝนฝนมันเป็นฝนกรดครับ ครับผม
มันจะกระทบยังไงบ้างฮะ
มันมีมันมีค่าฝังแน่นและทำทำร้ายสีรถของลูกค้าอยู่แล้วครับผม
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าจะดูแลสีรถให้แบบมีคุณภาพอยู่คงทนยาวนานตลอดเนี่ยควรที่จะทำยังไงดีครับ
แน่นอนนะครับ ถ้าถ้าลูกค้ามีเวลา
อืม
คือโดยปกติเนี่ยถ้าเอารถมาล้างเนี่ยครับ ทางร้านจะแนะนำให้ลูกค้าเคลือบสีไปด้วยอยู่แล้ว
เคลือบสี
แต่เคลือบสีลูกค้าต้องมีเวลาบ่อยมากครับ
อืม
แต่ถ้ามีเวลาน้อยนะครับ
อืม
ผมแนะนำให้ลูกค้านำรถมาเคลือบแก้วดีกว่าครับ
เคลือบแก้ว
ครับผม เพราะว่าค่าฝังแน่นเนี่ยจะไม่
ครับ
ถึงเกาะ แต่ว่าเคลือบแก้วช่วยป้องกันไว้ครับ
อืม มันก็
สีรถไม่หมองแน่นอนครับผม
มันจะไม่ทำลายสีรถของคุณ
ใช่ครับผมครับ
นี่ แล้วจุดเด่นของการเคลือบแก้วที่ BANGKOK GARAGE นี้ล่ะครับ คืออะไรครับคุณต่อ
จุดเด่นของทางร้านครับ ทางร้านได้เลือก
อืม
น้ำยามาหลายยี่ห้อมากครับจนที่จนมาเป็นน้ำยายี่ห้อที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้
อืม เป็นน้ำยาจากที่ไหนครับ
จากประเทศญี่ปุ่นครับผม
อ๋อ นะครับ
ช่วยดูแลเรื่องเวลาฝนตก
อ่า
น้ำฝนเนี่ยที่มันหยดลงมาเนี่ยครับ
ไม่เกาะ
ไม่เกาะแน่นอนครับ มันไหลทิ้งไปเลยครับ
ที่ผ่านมาครับคุณต่อผมอยากรู้ว่าแล้วลูกค้านะ ที่มาใช้บริการจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะการเคลือบแก้ว
ครับ
คือทุกๆบริการเลยของ BANGKOK GARAGE แห่งนี้ feedback ของพวกเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกค้าชอบในการบริการนะครับเพราะเราทำงานแบบเป็นมาตรฐานมาก
อืม ครับ
แล้วก็เช็คทุกจุด
ครับ
ดูแลเอง
ต้องเป็นรถประเภทไหนที่ควรมาเคลือบแก้วหรือว่าได้หมดเลยครับผม
จริงๆผมไม่ได้เน้นนะครับว่าจะเป็น Luxury Car หรือจะต้องเป็นรถหรู
อ๋อ ครับ
รถทุกยี่ห้อทุกแบบรถใช้งานแล้วใช้งานมากี่ปีทำได้หมดครับ
อืม ทำได้หมดเลย
ใช่ครับผม
ที่สำคัญถ้านำรถของคุณเนี่ยมาดูแลที่ BANGKOK GARAGE แห่งนี้
ครับ
เดินเข้ามานั่งอยู่ที่นี่ได้เลย
ใช่ครับผม
<laughs> ใช่ไหมครับเพราะว่าจะมีเป็น coffee shop
ใช่ครับ
ให้บริการลูกค้าแบบบรรยากาศสบายๆด้วย
เรามีห้องรับรองลูกค้าครับแล้วก็มีเครื่องดื่มพวกสมูทตี้ครับ
อืม ขนมเค้กอะไรพวกนี้ก็มีด้วย
ขนมเค้กครับผม
คุณต่อฟังมาเนี่ยนะหลายๆคนอาจจะคิดเคลือบแก้วเทคโนโลยี ดีขนาดนี้ใช่ไหมครับพร้อมกับการบริการที่แบบสุดยอดเลยแพงต้องแพงแน่ๆ
ครับผม ครับผม
แพงไหมฮะ
ไม่แพงครับราคาของเราเนี่ยถ้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ
ครับแล้วมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ครับ โปรโมชั่นตอนนี้ลดหน้าร้านให้อยู่ แปดพัน บาทนะครับเหลืออยู่หนึ่งหมื่นหกพัน
อืม
บาท
ครับ
รับประกัน สาม ปีครับเคลมไม่จำกัดระยะภายใน สาม ปีครับ
โอ้โห
ครับผม
คุ้มมากเลยแต่ว่าขอจำกัดนิดนึงดีกว่าให้สำหรับแฟนๆของ
ครับผม
BANGKOK GARAGE แห่งนี้แล้วก็
ท่านผู้ชม
คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่
ครับผม
โทรเข้ามาเลยนะครับภายในวันนี้เท่านั้นนะฮะคุณต่อนะครับลดให้ทันที
ภายในวันนี้ครับ
แปดพัน บาทต้องภายในวันนี้ทีนี้หมายเลขโทรศัพท์ เชิญเลยครับเบอร์อะไรครับ
หมายเลขโทรศัพท์ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะครับศูนย์
ครับ
แปด ห้า สอง แปด แปด หก หก สอง สอง ครับ
ครับ
อีกเบอร์นึงนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด แปด หก หก สาม สาม ครับ
อืม
ขออีกหนึ่งเบอร์นะครับ
<laughs> ได้เลยครับ
ศูนย์ เก้า สี่ ครับ หก หก สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า ครับ
อืม
ลูกค้าโทรมาไม่ติดนะครับฝากเมสเสจไว้ครับเดี๋ยวผมจะโทรกลับครับ
อืม นี่นะครับแต่ที่สำคัญอีกหนึ่งช่องทางนะ
ครับ
ผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนๆของ BANGKOK GARAGE นี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
เห็นโพสต์แม่อะไรตลอดเลย Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเข้ามาที่ Facebook BANGKOK GARAGE ได้เลยครับ
นี่เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณต่อมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ